สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็พบกับผมช่างแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับที่สอนติดตั้งเจ้าไมล์จักรยานนะครับผมลืมไปอย่างนึงนะครับผมลืมสอนเซตค่าไมล์นะครับก็วันนี้นะครับมาแก้มือครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆครับมาเซตค่าไมล์เจ้าตัวนี้นะครับว่าทำกันยังไงนะครับแล้วก็การตั้งค่าของขนาดวงล้อนะครับเพื่อให้เลขไมล์นะครับเวลาวิ่งนะครับมันตรงเป๊ะๆนะครับโอเคจะทำไงมาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
โอเคครับ เราก็มาเริ่มเซตกันเลยนะครับ ก็ กดเข้ามาดูได้เลยนะครับ ว่ามันมีค่าอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเป็นอันๆนะครับ อันนี้นะครับก็คือเวลานะครับผม ถ้าเวลาตัวนี้ไม่ตรงนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะเซตยังไงนะครับ ก็ถ้าเวลาตัวนี้ไม่ตรงนะครับ ให้กดซ้ายมือเนี่ยครับ แช่ไว้ประมาณ3วิครับ จะขึ้นมาแล้วครับ เป็นเวลานะครับให้เราเลือกว่าเราจะเอา 12 ชั่วโมงนะครับ หรือ 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นบ้านเรานะครับ ก็ 24 ชั่วโมงนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็กดตกลงฝั่งขวานะครับ คราวนี้มันกระพริบที่เลขของชั่วโมงนะครับ เราจะตั้ง เนี่ยเป็น 13 นาฬิกานะครับ 14 นาฬิกา 15 นาฬิกาเนี่ยเรากดซ้ายซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนมันกระพริบเนี่ยโอเค ผมเกินละเกิน 24 ชั่วโมงแล้วเป็นตั้งกลับคืนเป็น 12 นะครับพอผมได้ 12 เสร็จผมจะกระโดดข้ามมาตั้ง ช่วงนาทีนะครับ ก็กดด้านขวาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กระพริบนะครับพอกระพริบเราก็กดเนี่ยด้านซ้ายนะครับ เพื่อตั้งตอนนี้มันน่าจะเกินแล้วแหละ นะครับ ที่นาฬิกาผมอยู่ที่ 38 แล้วครับ 19 ก็ได้ครับเนี่ยเสร็จก็กดตกลง นะครับ ในส่วนของเวลานะครับ จบไปแล้วนะครับ ก็ เวลาเสร็จเรากดเลื่อนลงมานะครับ การเลื่อนลงมาดูค่าต่างๆ ให้กดด้านขวานะครับสำหรับไมล์รุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นระยะทางนะครับ ระยะทางก็คือทริปนั่นแหละครับ ก็คือถ้าเราเกิดการปั่นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเมตรเป็นกิโลก็ว่ากันไปนะครับ อันที่สองนะครับ เป็นระยะทางรวมครับ ไม่ใช่ครับขอโทษครับ อันแรกน่าจะเป็นระยะทางรวมนะครับ เพราะว่าอันแรกนี่มันจะ ขึ้นไม่ซ้ำเลยนะครับ แต่เจ้าตัวนี้นี่เป็นระยะทางทริปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ความเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุด ความเร็วสูงสุดนะครับ ตัวย่อว่าอะไรฮะมองเห็นกันไหมฮะ MXS นะครับ อันนี้ความเร็วสูงสุดนะครับ ก็ อันนี้เป็น AVS นะครับ อันนี้เป็น ความเร็วเฉลี่ย สมมุติปั่นทริปเนี่ย3กิโลนะครับ อัดมากไม่อัดมากนะครับ มันก็จะเอามาหารเป็นเฉลี่ยว่า เราใช้ไปกี่กิโลเมตรนะครับ คือความเร็วอะความเร็วเนาะค่าของความเร็วเนาะความเร็วเฉลี่ยนะครับ อันนี้เป็นเวลาแต่มันไม่ใช่เวลาอย่างอันแรกนะ อันแรกมันเป็นเวลาสำหรับเราดูเวลานะครับ อันนี้เป็นระยะเวลา ว่าสมมุติเราปั่นไป3กิโลเนี่ยเราใช้เวลาไปกี่นาทีนะครับเวลามันจะวิ่งต่อเมื่อล้อหมุนนะครับอันนี้ก็เป็นหน่วยของเวลาไปนะครับมีส่วนไหนอีกนะครับ นี่ก็เป็นทริปเหมือนเดิมนะครับไม่มีแล้ว นะครับ ส่วนในส่วนของตั้งค่าวงล้อนะครับเดี๋ยวเราไปดู ที่วงล้อกันนะครับ ว่าของเราขนาดเท่าไหร่นะครับให้ดูที่ยางก็ได้นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาดูขนาดของวงล้อกันนะครับแล้วก็ขนาดของยางนะครับก็ของผมก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ700คูณ 28C นะครับพอเรารู้ขนาดแล้วนะครับเราดูที่ยางก็ได้นะครับแล้วก็ไปเทียบกับตารางนะครับของผมที่ผมจะนำขึ้นหน้าจอนี้ให้ดูนะครับว่าได้ค่าเท่าไหร่แล้วเอาค่านี้ไปใส่ในมิเตอร์นะครับโอเคครับ
โอเคหลังจากที่เราดูค่า ของวงล้อนะครับเพื่อมาตั้งค่า CIRC นะครับค่า CIRC ก็คือว่าการตั้งค่าวงล้อให้แมทกับ ระยะทางของไมล์นะครับจะเป็นค่าเป็นตัวเลขนะครับ4หลักนะครับผมซึ่งผมจะขึ้นคู่มือไว้ด้านข้างนี้นะครับว่าใครขนาดล้อเท่าไหร่นะครับส่วนของผมนะครับขนาดวงล้ออยู่ที่ 700C คูณ28นะครับก็คือล้อน่ะ 700C นะครับคือขนาดของขอบล้อแต่ขนาดของยางอ่ะ28นะครับ28 mm ก็เลยจะได้ค่าตามตารางนะครับอยู่ที่4หลักนะครับ2136นะครับเวลาเซตยังไงนะครับก็กดปุ่ม2ตัวเนี้ยพร้อมกันกดแช่เลยพร้อมกันนะครับโอเค ขึ้นแล้วของผมคือ2136ผมก็ตั้งตัวที่กระพริบนี้เป็น6โอ้ไม่ใช่ขอโทษครับกดผิดครับตัวนี้เลื่อนตัวนี้ตั้งนะครับมันดันกลับกันกับการตั้งเวลาครับเดี๋ยวเอาใหม่โอเคกด2ปุ่มพร้อมกันครับค่ามาแล้วครับของผมจะต้องเป็น2136นะครับผมก็จะตั้งเลข2นี้เป็นเลข6นะครับกดด้านขวาได้ไหมเป็นเลข6นะครับแล้วก็เลื่อนมาหาเลข6นะครับให้เป็นเลข3กดขึ้นไปเรื่อยๆครับพอมันพ้นเลข0มันก็จะเป็นนับใหม่1 2 3โอเคได้แล้วนะครับ2136ก็กดด้านซ้าย1ก็ไม่ต้องเซตกดซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็กดอีกทีหนึ่ง KM โอเคครับเสร็จแล้วครับเรียบร้อยนะครับรีเซ็ตค่าเป็น0หมดเลยนะครับเห็นไหมฮะทุกอย่าง0หมดนะครับไมค์ตัวนี้พร้อมใช้อีกอย่างหนึ่งการรีเซ็ตค่านะครับบอกไปแล้วนะครับผมหรือผมยังไม่ได้บอก <laughs> โอเคการรีเซ็ตค่านะครับสมมุติเราอยู่ค่าที่1 2ตัวนี้นะครับคือสมมุติมันเป็นเลขอะไรก็ช่างเวลาเราจะรีเซ็ตเราก็กด3ทีนะครับ กด3วิครับกด ฝั่งซ้าย3วินาทีนะครับแต่ตัวนี้มันเป็น0แล้วโอเคมันก็จะรีเซ็ตเป็น0 0หมดเลยนะครับ0หมดเลยยกเว้นตัวนี้ครับตัว ODO เนี่ยครับนี่ตัวนี้จะเป็นรวมนะครับมันจะไม่ศูนย์กับเรามันจะสะสมไว้สมมุติว่าเราซื้อไมค์ตัวนี้มาวันที่1มกรา นะครับเราก็ปั่นไปเรื่อยแล้วก็รีเซ็ตไปเรื่อยเราไปเจอเส้นทางใหม่ๆนะครับเราก็อยากจะรู้ว่าเส้นทางนี้มันเท่าไหร่แล้วก็รีเซ็ตแล้วเราก็มาดูจับดูเรื่อยๆนะครับแต่ไอตัวรวมนี้มันยังอยู่นะครับเสร็จผ่านไปแล้ว6เดือนนะครับเราก็มากลับมาดูที่ ODO เนี่ยครับว่าเราปั่น6เดือนแล้วปั่นไปถึงดาวอังคารหรือยังนะครับไปกี่พันโลแล้วอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดถูกใจคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ช่างแบงค์ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ รบกวนกดติดตามแล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการปั่นจักรยานนะครับ ไปปั่นกัน